ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่าประวัติรถมอเตอร์ไซค์ Honda Forza นะครับ รถจักรยานยนต์รุ่น Honda Forza ถือเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดของค่าย Honda โดยเฉพาะในตลาดในประเทศไทย โดยมีการพัฒนาและอัปเกรดรุ่นต่อเนื่อง มาตลอดระยะเวลาหลายปี โดยเริ่มต้นด้วย Honda Forza 250 ในปี 2000 แล้วมีการพัฒนาเพิ่มเติมในรุ่นต่อๆมา เช่น Forza 300 และ 350 ซึ่งมาพร้อมกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัย เช่น ระบบเบรก ABS และ Honda Selective Torque Control HSTC ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีไฮบริดในรุ่น Forza Hybrid ที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติมในการขับเคลื่อนรถ ซึ่งนับได้ว่าเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม และสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างครบวงจร Honda Forza 350 เป็นรถจักรยานยนต์ที่บริษัท Honda พัฒนามาขึ้นจาก Honda Forza 30 300 โดยมีเป้าหมายเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ขับขี่ที่ต้องการรถจักรยานยนต์ที่สามารถเดินทางได้ไกลๆ และใช้เป็นพาหนะในการเดินทางทั่วไปได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้รถจักรยานยนต์รุ่นนี้เป็นรถจักรยานยนต์ยอดนิยมของผู้ขับขี่ในหลายทั่วประเทศ ทั่วโลก และยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ก็ประวัติรถมอเตอร์ไซค์ Honda Forza ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้า